สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแคทกับหนึ่งก็จะไป
ไปแจกความสุขให้กับลูกค้านะคะ กับทีมงานอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันนะคะ
แล้วสิ่งที่เรานำไปแจกกับลูกค้าเป็นอะไรคะคุณหนึ่ง
วันนี้ต้องบอกได้เลยค่ะในยุคสถานการณ์โควิดนะคะ เรานะคะเอาแมสนะคะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ ไปให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไปแจกในชุมชนที่ที่ไหนเอ่ย
ที่
หมู่บ้าน
บ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมต้องสวัสดีอะแคท
ชื่อหมู่บ้านนั่นเอง
ชื่อหมู่บ้านนะคะ
อ๋อเหรอต้องต้อง
โอเคค่ะ
คือสวัสดีแล้วสวัสดีอีกอะไรเงี้ย
ไปกันเล
โอเค let's go let's go ไปค่ะพวกเรานะคะ
ย
ไปกันเลยนะคะ รถสีส้มๆนั้นใครขับอ่ะ
ใครอ่ะ พี่ชีตเหรอ
พี่พิชิตของพี่พิชิต รถคิงยนต์ของเรานะคะ ติดไฟแดง
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอ่าการตลาดของอีซูซุคิงยนต์ของเรานะคะ
ใช่ โสดอยู่นะคะ หันมาหน่อยค่ะ ทักทายลูกค้านิดนึงค่ะ
หื
นิดเดียวก็พอนะคะ
ม
หันกลับไปคืนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหมู่บ้านสวัสดีแล้วนะคะ ก็กำลังเตรียมของ ที่จะมาแจกกับลูกค้านะคะ
เราลืมก้านร่มมานะคะ
แล้วเราจะทำยังไงกันคะ ถือเอา นี่ค่ะ นี่ก็คือทีมงานของเรานะคะอื้อหือสวยมากค่ะ เป๊ะค่ะ ชุดสีแบบสดชื่น
แจ่มไหมค
สดชื่นสดใส
สดใส
ะ
มากเวอร์ เข้ากับบรรยากาศมากค่ะ
ทีมงานของเรานะคะ นอกจากจะสวยแล้วนะคะ ก็ยังบ้าอีกด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันบนรถอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ คุณลูกค้ารอรับรอรับได้เลย
รอรับได้
สวัสดีค่ะ
ประกาศลืมเอาขาตั้งร่มมา
พี่น้องจ๋าสวัสดีฮะ วันนี้อีซูซุคิงยนต์นะครับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เชิญเลยนะฮะ วันนี้อีซูซุคิงยนต์ของเราแห่แจกนะฮะฟรีเลยถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลย
มาเลยจ้าแม่จ๋ามาเลยจ้า
เชิญเลยครับ มีหน้ากากอนามัย แล้วก็มีสบู่ล้างมือรวมไปถึงน้ำดื่มจากอีซูซุคิงยนต์
มีกี่คนคะ
วันนี้สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองของ
มีกี่
ห้าคน
เรานะฮะแห่แจกให้ถึงบ้านเลย
อันนั้นจำนวน
เชิญคุณลูกค้าเลยนะครับ
เอาตามเอาตามจำนวนในคนในเอ่อบ้านเลยค่ะ
รับเลยตามจำนวนสมาชิกคนในครอบครัวหน้ากาก
อ่ะหนู
เอาแมสด้วยค่ะ
อนามัยนะฮะ แล้วก็มีสบู่แล้วก็มีน้ำดื่มคันสีส้มออกมารับได้เลยจ้าเด็กๆจ๋า
มาเลยจ้ามาเลยนะคะ
นี่ค่ะ รับเลยค่ะ
หน้ากากหนึ่งสบู่
มีแต่คน
มีกี่คนรับ
หนึ่งนะ
เดินออกไปเอาน้ำคันสีส้มได้เลย
ไปเท่าจำนวนในสมาชิก ค่ะ
วันนี้วันเดียวกับกิจกรรมอีซูซุคิงยนต์แห่แจกจ้า
มาเลยจ้ามาเลยนะคะ ส่งความห่วงใยถึงที่เลยนะคะ วันนี้ รับน้ำด้วยจ้าคนสวยรับน้ำด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่แล้วจ้า มาเลยพี่น้องเดินทางเข้ามาได้เลยในอีซูซุคิงยนต์ของเรา
มาเลยค่ะพี่ขามาเลยค่ะมาเลยค่ะ
รอบเดียวรอบเดียวต่อก็สบู่ล้างมือให้กับทุกบ้านอย่างแน่นอนจ้าโมโม แม่โมมาเลย หยิบเลยจ้าหยิบเล
รับเลยค่ะ
ย ตามจำนวนสมาชิกในครอบครัวเลยจ้ะพี่จ๋า มีสามท่านหยิบสามท่าน มีห้าท่านหยิบห้าท่านสบู่ด้วยตามจำนวนหน้ากากอนามัย
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run. Under the sun. Yes, I'll
ค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจการแจกแมสอยู่ที่
บ้านสวัสดีนะคะ
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณหนึ่งสนุกไห็ม
ก เรานะคะก็ไปแจกของนะคะให้กับคุณลูกค้านะคะเอ่อไม่ใช่คุณลูกค้าแล้วค่ะ ชาวบ้านนะคะที่บ้านสวัสดีนะคะ แล้วเราก็รู้สึกแบบอิ่มเอมใจเนาะแคทเนาะที่แบบว่าในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
เราก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็จะไปแจกทั้งแมสแล้วก็
น้ำดื่ม
น้ำดื่มแล้วก็จะมีสบู่ด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเอาสบู่ไว้ล้างมือนะคะ จะได้ป้องอาห่างไกลจากโควิดกันนะคะ ในสถานการณ์อย่างนี้ก็อยากที่จะให้ทุกๆท่านนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพเนาะเพื่อที่เราจะได้ผ่านพ้นกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก้าวไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็
สู้ๆ
เราสองคนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ
ค่ะ สู้ๆนะคะ ผ่านพ้นกับเอ่อสถานการณ์โควิดไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ